เอาใจสายเพื่อชีวิตกันสักหน่อยกับบอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งใหญ่โอ้โหแล้วต้องบอกนะว่าชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยสมกับเป็นพี่ปูพงษ์สิทธิ์มากๆแต่ว่าขออนุญาตอ่านแบบหลบเสียงนะเพราะคอนเสิร์ตเนี้ยเขาชื่อว่า
ครับ โอ้โหน่าดูมากๆยังไง เออ พูดมาเลย
คอนเสิร์ต อะคูสติกสุด exclusive วงเล็บนะเป็นชื่อว่าพี่น้องส้นตีนไลฟ์
ครับ วงเล็บ โอ้โห
แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าชื่อจริงๆเนี่ยคืออะไรต้องไปดูตัวอักษร
ครับ คือคุณเนยเนี่ยเขาออกเสียงแบบหลบลิขสิทธิ์อยู่
ใช่ถ้าก็เกิดจะดูว่าเป็นคอนเสิร์ตชื่ออะไรก็ไป
ฮะ
search เลยใน Google นะ
ของแท้
โซนทีนไลฟ์นะคะเป็นการโคจรมาพบกันของ2ตำนานเพลงร็อกพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์และพี่เล็กคาราบาวนะคะซึ่งทั้งคู่เนี่ยเขามีเคมีนะที่เขาเคมีดนตรีที่เข้ากันมาก
ตรงกันเนาะ ครับ
เขาเป็นสไตล์แบบพี่น้องซึ่งบรรยากาศงานแถลงข่าวเมื่อวานที่ผ่านมานะคะก็เต็มไปด้วยความสนุกเขาเรื่องเล่าแล้วก็ปรัชญาในตำนานรับรองว่าในคอนเสิร์ตนะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูมากกว่านี้แน่นอนทั้งแขกรับเชิญแล้วก็โชว์ที่รวมเพลงดังเพื่อชีวิตมาเรียกได้ว่าเตรียมเสียงร้องกันไว้ได้เลยค่ะ
แล้วว่า
ถึงคำครวญหากลับมาเหมือนเคย แต่พอเจอเธอยิ้มสุขใจ ขอเพียงแต่ให้เธอสบาย เท่านั้นก็พอ หยดหยาดน้ำใสที่ไหลรินล้น เริ่มหมดหยดหยาดขาดหายแห้งไป เหลือไว้แต่เพียงดินล้างแห้งร้อนเห็นแล้วท้อถอนอ่อนใจในความระแหง หันมาฟังเพลงพงศิษฐ์คัมภีร์ ถ้าให้ดีดีดีต้องมีขอดเดียว ตอนนี้ต่างลดละดื่มกิน ถึงไม่ฟินตับไส้มันไปฟ้องหมอ แต่เจ้าชู้ ที่พี่เล็กควรจะพอ เล็กรูปรอดูน้องนางธรรมะธรรมโม
ก็หาโอกาสยาก ครับก็จะสังเกตได้จาก ครั้งที่1ที่2นี่ก็ห่างกันเยอะรวมๆ10 ปีครับ หาเพลงแล้วก็หาวิธีเล่นที่ ให้มีความสุข
มันเป็นพี่น้องที่แบบมันรู้จักกันทีหลัง แล้วเรามีความเหมือนมีความซาบซึ้งกันมาก
เป็นธรรมเนียม วงการดนตรีไทยเรา ก็มีแขกรับเชิญคนดูเขามีความสุขเหมือนว่ามีใครบางคนมาผ่อนคลาย คอนเสิร์ต17 สิงหาครับ แสดง1 ทุ่ม
นะฮะ เท่มากครับพี่
อืม
ยอมเลยนะฮะอ่ะแฟนๆครับกดบัตรชมได้แล้ววันนี้นะครับผมเตรียมไปสนุกกันได้ครับที่
ค่ะ
Impact Exhibition Hall 5 นะฮะในวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนี้ครับและงานนี้นะครับนักข่าวเจอพี่ปูพงษ์สิทธิ์ก็ต้องถามถึงเรื่องราวของลูกสาวนะฮะน้องเมรีคัมภีร์นั่นเอง
ค่ะ
ที่ประกาศตัวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะเรื่องนี้พี่ปูจะว่ายังไงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าพอหลานออกมาแล้วนะครับจะตกความแบบว่าความน่ารักของหลานเนาะจะตกคุณตาได้หรือเปล่าไปฟังกันหน่อยครับ
อืม
มันเกิดเด็กมันเกิดมาแล้วอ่ะก็ถ้า ไม่มีใครดูแลมันก็เราก็ดูแลมันเห็นไหมก็ คงจะคลอดแล้วมั้ง
เตรียมรับขวัญหลานไหมคะเรียกคุณตาไหมคะหรือยังไงคะ
ก็ไม่เป็นไรก็ มันก็เป็นหลาน ไม่มีปัญหาอะไรดูแลได้เดี๋ยวนี้โลกสมัยใหม่แล้วไม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะแยะถ้าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงออกมาทำงานหากินเลี้ยงครอบครัวเยอะกว่าแต่ก่อน เยอะ เดี๋ยวจะเยอะกว่าผู้ชายด้วยตอนนี้ ไม่มีอะไรแปลกแต่ยังไงก็ดูแล เด็กน้อยออกมาต้องดูแลเต็มที่
นี่แต่เชื่อเลยนะพี่นิวเห็นแบบตอบนิ่งๆอย่างนี้นะพอเห็นหน้าหลานนะร้อยทั้งร้อย
ครับ ฮะ
โดนตกแน่นอนก็ไม่แน่นะอาจจะเห็นพี่ปูแบบเสียงสองเสียงสามกับหลานก็ได้อะก็รอติดตามกันนะคะ
ครับ รอดูเลยครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ